สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับครูปีเป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ สำหรับคลิปนี้นะมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับ Alpha Lock นะครับหลายๆคนยังไม่เข้าใจนะครับถึงวิธีการทำงานของ Alpha Lock นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ มาดูที่ layer ครับเพราะ Alpha Lock นะครับจะทำงานกับ layer ของเรานะฮะผมยกตัวอย่างนะครับตัวนี้ ทีนี้ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานของ Alpha Lock นะครับก็คือเราต้องการพื้นที่นะครับของ layer นั้น เพื่อที่จะระบายเปลี่ยนสีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่ไม่เกินขอบเขตนะครับใน layer นั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ผมลงสีระบายสีนะครับ ตัวละครตัวนี้ของผมนะ สังเกตที่ layer นะครับ มีแค่ตัวละครตัวเดียวนะครับ มีขอบเขตของเขาแค่ตัวของเขานะครับผมต้องการระบายนะครับใน layer นี้นะครับในตัวเขาโดยที่ไม่ต้องการให้เกินขอบเขตของเขานะครับผมจึงใช้ Alpha Lock นะครับ วิธีการ Alpha Lock นะครับมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 คือแตะที่ layer ครับเราหาคำว่า Alpha Lock ครับ กด เราจะสังเกตได้นะครับว่า layer ที่มีการ Alpha Lock นะครับใน layer นะครับจะมีลายตารางนะครับอยู่ด้านหลังนะครับของ Object ที่เราวาดไว้นะครับผมเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงครับผมปลดออกก่อน ปกติแล้วนะครับ ข้างหลังจะเป็นสีเทาครับ แต่เมื่อเรา Alpha Lock เสร็จแล้วนะครับปุ๊บเขาจะกลายเป็นลายตารางแบบนี้ ก็แปลว่า Alpha Lock เสร็จแล้ว แล้วทำยังไงครับเดี๋ยวผมจะลองระบายสีนะครับ ใน layer นี้เลยนะครับ ระบายสีแดงครับ เห็นไหมครับว่า ผมระบายเนี่ยออกไปเขาก็ไม่เกินขอบเขตนี้นะครับ แต่ถ้าผมไม่ Alpha Lock ล่ะครับ ผมแตะก่อน ไม่ Alpha Lock นะครับ ระบายไปมันก็จะเกินเห็นไหมครับ แบบนี้ อันนี้คือวิธีการ Alpha Lock วิธีที่1นะครับ วิธีที่2นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ 2 นิ้วของเรานะครับ 2 นิ้วของเราสไลด์ไปทางขวาครับ จะ Alpha Lock เรียบร้อย แบบนี้ ปลด Alpha Lock ก็ใช้นิ้วสไลด์เหมือนกันครับ ทีนี้ระบายออกมาได้แล้ว นี่คือวิธีการใช้งาน Alpha Lock นะครับ ลองเช็คดูนะครับว่า layer ที่เราต้องการจะ Alpha Lock นะครับ เราปูพื้นอะไรเรียบร้อยหรือยังนะครับผม โอเคครับ ลองเล่นดูนะครับผม